มากันที่การสร้างพลังงานสะอาดนะครับลดค่าไฟฟ้าของวิทยาลัยนะครับโดยทางวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ครับเปิดตัว Solar Generation วิทยาลัยแสงอาทิตย์โดยการรับมอบ Solar Rooftop จากกองทุนแสงอาทิตย์ภายใต้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคครับ ที่หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ดร.สิทธิพงษ์นกแอนหมานผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่เป็นประธานเปิดตัว Solar Generation วิทยาลัยแสงอาทิตย์ในพิธีส่งมอบระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์หรือ Solar Rooftop ขนาด สิบ กิโลวัตต์ครับจากการระดมทุนผ่านกองทุนแสงอาทิตย์ในการดำเนินงานเพื่อติดตั้งระบบดังกล่าวให้กับวิทยาลัยสายอาชีพ เจ็ด แห่งทั่วประเทศโดยใช้เงินในการติดตั้งแห่งละ สี่แสน บาทครับ
ซึ่งมีการติดตั้งให้กับวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่สำหรับสถาบันการศึกษาเป็นแห่งแรกของจังหวัดสงขลาเพื่อเป็นศูนย์กลางสร้างการเรียนรู้และสร้างการจ้างงานจากพลังงานแสงอาทิตย์เพิ่มศักยภาพด้านการใช้พลังงานและมุ่งสร้างการเปลี่ยนผ่านสู่การใช้พลังงานหมุนเวียนที่ยั่งยืนโดยมีนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาของวิทยาลัยเข้าร่วมงานกิจกรรมมีการเสวนาเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์และอนาคตของเราโดยนางสาวบุญยืนสิริธรรมกรรมการกองทุนแสงอาทิตย์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ผู้แทนจากกรีนพีซประเทศไทยและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมพูดคุยถึงทิศทางของพลังงานสะอาดให้คำนึงถึงผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศทั้งนี้กองทุนแสงอาทิตย์เริ่มต้นจากการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปให้กับโรงพยาบาลของรัฐเจ็ดแห่งนะคะเพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายโดยโครงการช่วงถัดมาก็คือการติดตั้งให้กับวิทยาลัยเพื่อสร้างการเรียนรู้เป็นแหล่งเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจค่ะ
โดยตรงนี้ก็เป็นการเปิดรับบริจาคเงินจากประชาชนทั่วประเทศนะครับผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเซ็นทรัลวันช้อปปิ้งพลาซ่าชื่อบัญชีกองทุนแสงอาทิตย์โดยมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับเลขที่บัญชี สี่ สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เก้า เจ็ด สี่ นะครับตอนนี้เราขึ้นที่หน้าจอแล้วนะครับแล้วก็มีช่องทางการรับบริจาคและรับหลักฐานการบริจาคทางออนไลน์ผ่าน
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โซล่าฟันด์ ดอท โอ อาร์ จี ซึ่งการบริจาคก็สามารถใช้ลดหย่อนภาษีประจำปีได้ด้วยครับ